สวัสดีครับเรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับกับผมชื่อนายธีรภัทร ชื่นเรณู รหัส 1137 ครับ ครับวันนี้นะครับกับผมนะครับก็จะมานำเสนองานนะครับเกี่ยวกับธุรกิจที่ตนเองสนใจนะครับ ซึ่งธุรกิจของกับผมนะครับก็คือธุรกิจเบเกอรี่นั่นเองครับ ซึ่งธุรกิจเบเกอรี่ของผมนะก็ตั้งชื่อว่าบัสเบเกอรี่ครับ ครับเราไปดูกันเลยนะครับว่าเรามีหัวข้ออะไรที่จะมานำเสนอบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับแต่ละหัวข้อที่เราจะมาศึกษาในวันนี้นะครับ ก็ประกอบไปด้วยต้นทุน รายรับของร้าน การวิเคราะห์ SWOT สถานที่ตั้ง โมเดลร้าน แล้วก็โลโก้ของร้านเองครับ ครับเราไปดูนะครับว่าในแต่ละหัวข้อที่ผมกล่าวมานะครับ มีอะไรกันบ้างครับ ไปดูกันเลยครับ ธุรกิจร้านเบเกอรี่นะครับ เงินลงทุนเริ่มแรกโดยประมาณสำหรับธุรกิจร้านเบเกอรี่ของเรานะครับ ที่ผมจะนำมาลงทุนนะครับ ก็ประมาณ 400,000 บาทครับ ต้นทุนนะครับที่ใช้สำหรับการเปิดร้านเบเกอรี่ ซึ่งต้นทุนนั้นนะครับ ผมจะแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือต้นทุนคงที่และก็ต้นทุนผันแปรครับ ครับ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นต้นทุนคงที่นะครับ ต้นทุนคงที่นะครับก็จะประกอบไปด้วยเครื่องผสมแป้ง 17,000 บาท เตาอบ 20,000 บาท พลาสติก 15 บาท ถ้วยตวงน้ำ 380 บาท พลาสติกความจุ 300 มิลลิลิตร 60 บาท ช้อนตวง 25 บาท ตราชั่ง 450 บาท เทอร์โมมิเตอร์ 120 บาท พาย 60 บาท พายพลาสติก 25 บาท เครื่องตีไข่ 70 บาท ที่ร่อนแป้ง 215 บาท ไม้คลึงแป้ง 90 บาท ผ้าขาวบาง 19 บาท อ่างผสมแป้ง 95 บาท ตะแกรงพักอาหารทอด 90 บาท ที่ตัดเนย 80 บาท ลูกกลิ้งตัดแป้ง 55 บาท มีดฟันเลื่อย 100 บาท แปรงทาเนย 85 บาท ที่ตัดเค้ก 90 บาท ที่ปาดหน้าเค้ก 60 บาท กระดาษฟอยล์ 49 บาท ฟิล์มใส 49 บาท พิมพ์คุกกี้แบบกด 60 บาท พิมพ์เค้ก 90 บาท หลอดแต่งหน้าเค้ก 100 บาท ประมาณต้นทุนคงที่ ส่วนของอุปกรณ์และเครื่องมือโดยประมาณนะครับ เครื่องผสมแป้ง 17,000 บาท เตาอบ 20,000 บาท ตู้แช่เบเกอรี่ 13,000 บาท เครื่องปั่น 2,000 บาท อุปกรณ์อื่นๆนะครับ ประมาณ 3,000 บาท โดยคิดประมาณแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 55,000 บาทครับ ครับ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นต้นทุนผันแปรนะครับ ต้นทุนผันแปรประกอบไปด้วยแป้งขนมปัง 35 บาท แป้งสาลีอเนกประสงค์ 32 บาท แป้งเท้ายายม่อม 30 บาท แป้งเค้ก 45 บาท แป้งข้าวโพด 38 บาท แป้งคัสตาร์ด 36 บาท น้ำตาลทรายขาว 23 บาท น้ำตาลทรายแดง 23 บาท น้ำตาลกรวดแดง 22 บาท น้ำตาลกรวดขาว 30 บาท น้ำตาลไอซิ่ง 18 บาท เกลือ 5 บาท น้ำผึ้ง 175 บาท นมข้นหวาน 20 บาท นมข้นจืด 22 บาท นมสด 80 บาท นมผง 245 บาท นมเปรี้ยว 40 บาท เนยสด 75 บาท มาการีน 224 บาท วิปปิ้งครีม 130 บาท โยเกิร์ต 50 บาท ครีมชีส 105 บาท ไข่ไก่ 75 บาท ไข่เป็ด 35 บาท ไข่เค็มนะครับ 25 บาท หมูหยอง 185 บาท ไส้กรอก 15 บาท ช็อกโกแลตแท่ง 88 บาท ช็อกโกแลตชิพ 190 บาท ช็อกโกแลตท็อปปิ้ง 77 บาท สตรอเบอรี่ท็อปปิ้ง 65 บาท โกโก้ผง 103 บาท Cream of Tartar 37 บาท อัลมอนด์ 90 บาท ลูกเกด 90 บาท มะม่วงหิมพานต์ 190 บาท ถั่วเขียว 40 บาท ถั่วแดงนะครับ 50 บาท กะทิสำเร็จรูป 40 บาท กล้วยตาก 40 บาท เจลาติน 42 บาท ผงฟู 44 บาท ยีสต์ 32 บาท น้ำพริกเผา 90 บาท สารแต่งกลิ่นและสีนะครับ 15 บาท ประมาณต้นทุนผันแปรส่วนของวัตถุดิบต่างๆนะครับ โดยคิดรวมโดยประมาณแล้วจะอยู่ที่ 5,000 บาทครับ สินทรัพย์ถาวรนะครับ สินทรัพย์ถาวรก็ประกอบไปด้วยนะครับ หน้าร้าน อาคาร สถานที่นะครับ ซึ่งเราตกแต่งใหม่ในพื้นที่ของตนเองนะครับ หรือเช่าร้านก็ได้นะครับ เริ่มต้นนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 300,000 บาทนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ เฟอร์นิเจอร์ในร้านนะครับ ก็ต้นทุนก็ประมาณโดยรวมแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 40,000 บาท แล้วก็คิดโดยรวมประมาณทั้งอาคารสถานที่หน้าร้านนะครับ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดนะครับ ก็รวมอยู่ที่ประมาณ 340,000 บาทครับ รายรับของร้านเบเกอรี่นะครับ เบเกอรี่ของเรานะครับ เราจะขายเริ่มต้นอยู่ที่ชิ้นละ 100 บาทนะครับ ก็ควรขายนะครับให้ได้ประมาณ 800 ชิ้นต่อเดือน 25 ชิ้นต่อวัน แล้วก็ในวันนั้นนะครับ ชิ้นที่ 26 นะครับ เราก็จะถือว่าเป็นกำไรนะครับ ขายได้นะครับ ต่อวันครับก็ประมาณอยู่ที่ 2,500 บาท ต่อเดือนประมาณ 75,000 บาท ต่อปีก็อยู่ที่ประมาณ 900,000 บาทครับ อันนี้ทั้งหมดนะครับ เราคิดจากต้นทุนที่รวมค่าจ้างพนักงานเลยนะครับ ค่าจ้างพนักงานนะครับ เราจะจ้างพนักงานอยู่ที่ 3 คน ค่าจ้างพนักงานนะครับประมาณ 10,000 บาทต่อเดือนนะครับ ก็จะทำงานทุกวัน แล้วก็ส่วนต่อไปก็จะเป็นระยะเวลาการคืนทุนนะครับ ระยะเวลาการคืนทุนก็จะอยู่ที่ 8.88 เดือน หรือประมาณอยู่ที่ 9 เดือนนั่นเองครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการวิเคราะห์ SWOT ของร้านเบเกอรี่ของเรานะครับ ก็จะมีจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรคนะครับ จุดแข็งนะครับ หรือตัว S นะครับ ร้านเบเกอรี่นะครับตั้งอยู่ที่ทำเลที่ดี 2 มีฐานะทางการเงินอยู่ในระดับที่ดี 3 พนักงานมีความรู้ความสามารถในเรื่องการทำขนม ทำให้ขนมของทางร้านนะครับมีความหลากหลายและเปลี่ยนไปตามกระแสของสังคม 4 ร้านเบเกอรี่เน้นวัตถุดิบที่มีความสดใหม่อยู่เสมอ ต่อไปก็จะเป็นจุดอ่อนหรือ W นะครับ 1 นะครับ การจัดภายในร้านนะครับยังไม่เป็นระบบระเบียบมากนัก อาจจะทำให้เกิดการรั่วไหลของข้อมูลต่างๆได้ 2 ประสบการณ์ของผู้บริหารนะครับยังมีไม่มากนัก 3 ธุรกิจยังเพิ่งเริ่มต้นและก็ยังไม่เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโอกาสหรือตัว O นะครับ 1 นะครับ ผู้บริโภคมีความพึงพอใจในรสชาติของขนมและกลับมาซื้อซ้ำอย่างแน่นอน 2 ผู้คนนะครับนิยมซื้ออาหารและรับประทานอาหารมากยิ่งขึ้น 3 นะครับ สามารถที่จะทำช่องทางการตลาดออนไลน์ได้ และก็มีความหลากหลาย และก็สามารถที่จะหาลูกค้าได้มากยิ่งขึ้น 4 สามารถขยายสาขาได้ในอนาคตข้างหน้า ต่อไปนะครับก็จะเป็นอุปสรรคนะครับหรือตัว T 1 พฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป เริ่มชอบอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากขึ้น 2 คู่แข่งขันทางธุรกิจเพิ่มมากขึ้น จึงมีการแข่งขันสูง 3 ประชากรดั้งเดิมนะครับที่อาศัยอยู่บริเวณโดยรอบนะครับอาจจะมีกำลังซื้อไม่มากนัก ที่ตั้งของร้านเบเกอรี่นะครับ ร้านเบเกอรี่นะครับตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีจุดเด่นก็คือเป็นแหล่งชุมชนเมือง เนื่องจากเป็นที่ทำการของราชการหลายแห่ง เช่น โรงเรียน สถานีตำรวจ ที่ว่าการอำเภอ โรงพยาบาล และที่ทำการไปรษณีย์ ทำให้มีผู้คนผ่านไปผ่านมาเป็นจำนวนมาก และอีกทั้งยังมีที่จอดที่สะดวกสบายและก็ปลอดภัยด้วยครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นโมเดลของร้านเบเกอรี่ของเรานะครับ โมเดลของร้านก็ดังรูปดังต่อไปนี้เลยครับ ครับ โมเดลร้านของเรานะครับก็จะมีพื้นที่ที่กว้างขวางนะครับ แล้วก็มีอากาศถ่ายเทสะดวกสบาย มีโต๊ะเก้าอี้รองรับลูกค้า แล้วก็มีห้องน้ำบริการลูกค้าเพื่อความสะดวกสบายนะครับ ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นโลโก้ของร้านนะครับ โลโก้ของร้านก็ดังรูปดังต่อไปนี้แหละครับ โลโก้ของร้านนะครับทางเราออกแบบมาให้ดูเรียบหรูทันสมัยและก็แปลกตาครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ กระผมก็ขอจบการนำเสนองานไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ